Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นสตาร์ราศี อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นของวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้ายทั้งหมดหนึ่งดวงค่ะ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เขาเป็นดาวแห่งความรักการเงินนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าของราศีพฤษภกับราศีตุลเนาะ คราวนี้เนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็จะเหมือนกับว่าย้ายกลับบ้านตัวเองนะคะ ก็จะให้คุณในด้านที่มันค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างโอเคแต่บังเอิญว่าในช่องของราศีพฤษภเนี่ยมันมีราหูอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้แทนที่จะได้คุณไปอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะได้อย่างอื่นไปด้วย ทีนี้พิมพ์ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ หก พฤษภาคม และก็จะอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ต่อให้เป็นดวงของสัปดาห์นี้แต่ว่าผลมันยังคงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับดาวศุกร์ปกติเวลาเขาไปอยู่กับราหูมันก็จะมีค่าแบบว่าเวลาชอบอะไรหรือว่าหลงอะไรเนี่ยหลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยในแง่ดีก็คือเราจะมี passion กับมันมากหัวใจเต้นแรงรู้สึกว่าหยุดคิดถึงเขาไม่ได้หรือว่าหยุดคิดถึงสิ่งนั้นสมมุติว่าถ้ามันเป็นงานก็โหยอยากคิดสิ่งนี้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเป็นในสิ่งที่ไม่ดีล่ะเช่นถ้าเขาเป็นแฟนชาวบ้านเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้เลยทำยังไงดีหรือว่าเอ๊ะเขาเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่เคยมีปฏิกิริยาหรืออะไรแบบนี้มาก่อนลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะแล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยทีนี้เนี่ยในช่องนี้อะค่ะมันไม่ได้มีแค่ราหูอย่างเดียวมันมีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะเวลาดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันหลายคนคงเคยฟังไปแล้วเนาะว่ามันจะมีพวกฝนตกเอยอะไรที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะฝนตกในห้องนอนเพราะว่าน้ำรั่วซึมบนเพดานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอเขามาบวกกันมันก็จะมีดาวน้ำฝนอย่างดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มีราหูเป็นลมอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เรามองว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังอ่ะนอกจากไอ้ลุ่มหลงหรือว่าชอบใครแล้วอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับพายุเข้าเอยอะไรที่อยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎปีนี้เนี่ยเวลาอ่านราศีกรกฎเราจะแอบเซ็งนิดนึงเพราะว่าราศีกรกฎเป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างเจอมรสุมมาตั้งแต่ปีที่แล้วและยังคงเจอต่อเนื่องอยู่นะอย่างที่บอกไปว่ามันจะดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปีประคับประคองให้มันเฮ้ยเอาตัวรอดผ่านปีนี้ไปเหอะแล้วค่อยว่ากันเรื่องการงานนะคะยังมองว่ายังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะคะสาเหตุมาจากดาวการงานอย่างดาวอังคารเนี่ยเขาไปหลบอยู่ภพวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนเสียไปหรืออะไรแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าเป็นการ work from home ก็ถือว่าแก้เคล็ดไปได้แล้วประมาณนึงแต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนดวงซวยจริงๆดาวแบบนี้มันแปลว่าเราอ่ะสามารถที่จะออกจากงานได้เลยหรือว่าได้เงินก้อนหนึ่งมาได้อะไรแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าช่วงก่อนหน้านี้มีรับฟินหรือว่ารับงานไว้เยอะช่วงนี้เงินก็จะเริ่มเข้ามาแล้วค่าแรงนะคะก็จะเข้ามาได้ในช่วงนี้ทีนี้นอกจากนั้นนะคะสมมุติว่าเรายังได้ทำงานอยู่ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้ทำงานชิ้นหนึ่งที่มันค่อนข้างดังๆหรือว่ามีคนดังเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะในช่วงนี้ก็มองว่าถ้าสมมุติว่าสามารถทำงานต่อได้เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องอดทนไปนิดนึงผลงานจริงๆหรือว่าอะไรดีอ่ะมันน่าจะมาสักประมาณเลยกลางปีไปเลยมิถุนาไปนะคะส่วนใครที่คิดจะสมัครงานช่วงนี้รับฟรีแลนซ์ก็อาจจะดีแต่ว่าถ้าอยากได้งานจริงๆมองว่ามิถุนาไปแล้วอ่ะถึงจะได้งานนะคะส่วนเรื่องการเงินค่ะมองว่าช่วงนี้ก็มีเข้ามาจากหลายทิศทางแต่ว่ามันเป็นเหมือนเงินที่ทำไว้แล้วช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็เข้ามาพี่ฝากนิดนึงนะคะด้วยความที่มันมีดาวเข้ามาในช่องการเงินหลายดวงก็แปลว่ามีโอกาสรับเงินนั่นแหละแต่ดาวมันผสมผสมกันน่ะแล้วมันอ่านว่าเฮ้ยเราเอาเงินไปเปย์ใครได้หรือว่าถ้ามีใครไปชวนลงหุ้นเอ่ยหรือว่ามีใครไปชวนลงแชร์ลูกโซ่เอ่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ผลร้ายอ่ะมันยังไม่เกิดในช่วงนี้หรอกนะมันจะเกิดหลังจากสามสิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปพิมพ์ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันก็คือในช่วงนี้เนี่ยจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่เราเลยแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปตัดสินใจเนี่ยแล้วแต่พิมพ์นะคะต้องรีบออกมาให้เร็วนะคะอย่าไปยุ่งกับอะไรไม่งั้นเราจะเสียเงินไปเยอะแล้วก็ไม่ได้กลับมานะคะ ต่อมาค่ะ ความรักนะคะคนโสดค่ะมองว่ามีคนเข้ามาคุยได้แต่ว่ามันจะอีรุงตุงนางเป็นรักสามเศร้านะคะพิมพ์ไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่าชาวพฤษภในช่วงไม่กี่เดือนก่อนน่าจะเพิ่งเจอรักสามเศร้าหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่เอาดีกว่านะคะเราเก็บใจไว้เป็นแรงทำงานดีกว่าเรื่องงานเนี่ยเราก็ยังเจอปัญหาอยู่เราไม่อยากมีปัญหาเรื่องความรักอีกเรื่องนึงหรอก ต่อมาค่ะคนมีแฟนนะคะถ้าสมมติว่าเผลอใจไปหาใครในช่วงนี้ดาวลุ่มหลงมันมีเอฟเฟกต์อีกแล้วนะคือคราวก่อนมันมีดาวลุ่มหลงเราเรียกว่าดาวอังคารกับราหูเจอกันก็จะทำให้ไปชอบแฟนคนอื่นได้หรือว่ามีแฟนคนอื่นมาชอบเราได้ต้องระมัดระวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทีนี้คราวนี้มันก็เป็นดาวลุ่มหลงเหมือนกันแต่มันเป็นอีก category นึงอ่ะทุกคนแต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็เหมือนเหมือนกันน่ะแต่ว่ามันก็จะไม่เลือกแล้วว่าเฉพาะคนที่มีแฟนมันจะเลือกว่าเอ้ยใครก็ได้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนึงนะคะคนมีแฟนแล้วระวังมีกิ๊กนะคะแล้วก็ชอบใครได้ง่ายนะคะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสนิทสนมแล้วก็หลากหลายด้วยเขาอาจจะมาชอบเราได้ระมัดระวังว่าสิ่งนี้อาจจะทำให้คนรักของเรารู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะประมาณนี้อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ